ถึงคริสตจักรของพระองค์นะครับ บ้านแห่งสันติภาพของเราไปด้วยกัน ไปด้วยกัน มีความรักผูกพันเกี่ยวดวงใจ มีความคิดนำทางให้เราก้าวไป สร้างชีวิตใหม่ ไว้ในความชอบธรรม ด้วยความจริงใจผิดพลั้งไป อภัยให้กัน ต่อเติมความฝัน สัมพันธ์ทุกวันเรื่อยไป ไม่มาจากไหน จะทำให้เธอยิ้มได้ จะนานเท่าไหร่ หมดไหนไม่มีวันลืม บ้านสันติภาพคือครอบครัวที่เราภูมิใจที่เราภูมิใจอบอุ่นเกินใคร ห่วงใย อยู่เสมอ และวันนี้สำคัญทั้งฉันและเธอ รักกันเสมอ รักกันทุกวันเรื่อยไป รักคริสต์รักเธอ รักฉันทุกวันเรื่อยไป เอเมนพระคริสต์รักคุณและฉันอยู่ไหมนะครับ และรักคริสตจักรของพระองค์ทุกวันเรื่อยไปเป็นไหมครับ เอเมนเราจะเหยียดมือมาที่ถุงถวายทรัพย์นี้นะครับ ให้บ้านแห่งนี้บ้านแห่งสันติภาพนะครับ ที่จะมีความรักความผูกพัน แล้วก็จะร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกับองค์พระคริสต์นะครับ ที่จะให้พระมหาบัญชาของพระองค์สำเร็จบนโลกนี้เอเมนไหมครับให้เราเหยียดมือมา สาธุการ